อืม
จำน้ำไปแล้วใส่ซีฟู้ด กุ้งค่ะ สตอพี่น้องค่ะ กระเทียมโทน
อืม
อ่ะ
อยู่ดีมันครบแบบ
อ่ะตำบักเส้นบักฮุงเส้นบักฮุง
มันตัดกันเลย
คำนี้ แซ่บๆนัวๆน้ำกันนะพี่น้องจ๋าลมปากวะเนาะ สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำแซลมอนดองแล้วก็กุ้งดองซีอิ๊วพี่น้องจ๋าแบบอื้อหือช่ำๆตัวใสๆจังสิเลยพี่น้องแซ่บๆนัวๆน้ำกันจ้าแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาพร้อมอันนี้ส้มตำอยู่ด้านล่างฝีมือพ่อครัวคือเก่าจ้ะ
มามาพี่น้องมา ใส่แซลมอนก่อน
อืม
เป็นยังไง
ดองแซ่บนะ
กินซีอิ๊ว ใส่กับกระเทียมโทน
อืมเตรียมพ่น
ดอง อืม
สตอ เป็นอะไร จับไปเนาะ
อืม
อืม กุ้งจะออกเด้งๆพี่น้อง แล้วก็มีความหวานของน้ำดองจ้ะเดี๋ยวลองแซลมอน
เป็นยังไงดอง เขาว่าพ่อกินอยู่ได้ดอง
ดองกินง่ายมาก
อืม
สำหรับพี่น้องท่านใดที่ บ่มักกินสดนะคะแต่ว่าอยากลองเดี๋ยวแนะนำให้กินแบบดองพี่น้องจ้ามันจะลดกลิ่น กลิ่นของกุ้งกลิ่นของแซลมอนลงได้หลายค่ะ แบบ เนาะ
แล้วก็กินง่ายพร้อมพี่น้อง
อืมยังไง อืม
อันนี้ว่าว่าตามความจริงเนาะ
เพราะปกติเห็นบ่แล้วก็พี่ม่อนสองคนจะไม่ค่อยกิน
ตำแซลมอน
กุ้งดิบ แซลมอนดิบ เพราะอาจจะบ่ค่อยเป็นคนมักกินกินของกุ้งดิบๆจังซี้นะ แต่ว่าพอมาดองจังซี้หอม
กินอยู่จะเป็นเป็นกุ้งฝอย
อืม หอมค่ะ หอมน้ำดอง แซลมอนจะออกมันๆจ้ะ ไม่มีรสหวานแซลมอน มันหอม น้ำจิ้ม
คือเขาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่มีปัญหาด้านสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดง
แมนค่ะ ตอนนี้ยังมีโปรส่งฟรีนะคะโปรส่งฟรีมีของแถมพี่น้องท่านใดที่สนใจ อยากหนาหายเป็นฝ้าบ่ว่าสิอายุหลายอายุหน่อยพี่น้องเด็กอายุแนะนำสิบห้าปีขึ้นไปนะคะสิววัยรุ่นสิวแพ้แมสนะคะสามารถใช้ได้พี่น้องจ๋า
อือฮึ
อายุเยอะใช้ได้ผู้ชายใช้ได้จ้ะ ราคาหลักร้อยแต่ว่าคุณภาพเกินราคาแน่นอนพี่น้องอยากให้ลอง อืม
สุด
ละมุน
อืม นี่ลองสดกับกระเทียม
อืม
เข้ากันป่ะเดี๋ยว ใส่กระตำมะฮุ่งมา
มื้อนี้ขออนุญาตใส่ตะเกียบ
เพิ่นเอาให้ผัวอยู่ผัวช่วยบ่เป็น
<laughs> ผัวบ่เอา <laughs> บ่ถนัดผัวว่า
มันนอกของแท้นะ
อือหือ
กินมันบ่แซ่บบ่กินเด้อเนาะพี่น้องแนวอันใดเจ้าของบ่ถนัด
มันขึ้นอยู่กับช้อนการใช้เนี่ยจับเลยบางอย่าง อรรถรส คือกันกับการกินหอยแครงบ่ได้แกะเปลือก
อืม บัดนี้กินอะไรมันได้ซดน้ำนำนะเพราะมัน
ทั้งที่กินหอยแครงคือกันเดะอันแค่แกะไว้แล้วกับอันเจ้าของแกะเอง
<laughs>
อรรถรสในการกินแตกต่างกันเด้อค่ะ
มันมีความนัวเนาะ
<laughs> นัวมือบ่
อืมมือบ่ได้ล้าง
<laughs> ว่าไปอีกแล้ว กุ้ง อืม ครับ มีความหวานหวานน้ำดองเลยค่ะบ่แม่นหวานกุ้ง
ขึ้นไว้คืนหนึ่งพอดี
อืม
นี่พอดีอ๋อ แซ่บดี พี่น้องสิเห็นอยู่ดอกนะเราสองคนบ่ค่อยเอา แซลมอนมาตำสู่กิน
แต่พอจั่งซี้แซ่บพี่น้องค่ะ
<laughs>
หอมแซ่บ อื้อหือ
จวดจ้ะบ่ฮู้เฮิมแน่ใส่กัน
ก็ดีเนาะ
<laughs> เกือบบ่ตำบักหุ่งใส่มา เข้ากันพอดี
อืม
เฮ็ดมั่วๆแต่ว่าแซ่บอยู่
อืม แซลมอนพี่น้อง
อืม
จ้ำน้ำปลาแดกใส่ซีฟู้ด กุ้งค่ะ สะตอพี่น้องค่ะ กระเทียมโทน
อืม
อ่ะ
อยู่ดีมันครบแซ่บ
อ่ะตำบักเส้นบักหุ่งเส้นบักหุ่ง
มันตัดกันเลย
คำนี้ แซ่บๆนัวๆนำกันนะพี่น้องจ๋าลมปากบ่น้อ อื้อหือ
จั่งใดคือหือ
แซ่บ บักกอก
ตะเวนก็ส่งครึมๆมา พายุเข้าเพิ่นว่า วันที่ห้าฮอดวันที่เก้า ท่านเห็นอยู่
มื้อเช้าส่งคือ
มันเห็นตกอยู่ มาอยู่กลัวบ่มาก็ได้พอลิลิน ตอนกรมอุตุว่าก็คือจังเอ่ยจังหวัดอยู่ติ จังหวัดก็จริงติจังหวัดหนึ่งมีจัก <laughs> อำเภอติ
บ่ค่อยเที่ยวทางนี้มั้ง ฝน
มีแม่แล้งอยู่ <laughs> ฝนบ่มา
เจ้าแม่นบ่
<laughs> อืม
ใช่บ่
อืม
แซลมอนกับมันดิ อืม
เอาจนผักเบิดแล้วนะ พี่น้องสิว่ากินคักแท้มื้อนี้
จ้ะเป็นไงนะ
อืม
แกแปลนั่นแกเอาเลยว่าติ
อืมเอาเลย เขาทาปันเรือเลยไหม จากใส่ซ้อนเป็นใส่มือเลยไป
เดี๋ยว จะต่อ
อืม
มาให้ตอม อืม
อืม สุด
กินง่ายอร่อยด้วย
เกลี้ยงตับ หมดปานนี้คือบ่เซาสิวะ
แซ่บอีหลีอืม
<laughs> ทั้งกินทั้งเล่ม
กินง่ายเนาะ
อืมลาพี่แล้วน้อง เป็นสิว่าเฮากินคักโพดเด้
โอ้แซ่บพี่น้องค่ะ
อืม
สุดจัดมื้อนี้
ขอนะเลือกตัวซะ
<laughs> ของแท้พี่น้องแซ่บนัวแล้วก็มาถึงน้ำปลาแดกแล้วก็จิ้มซีฟู้ดเข้าไปอีกนะคะครบเครื่องเลยมื้อนี้ อย่างค่ะแซ่บแซ่บแซ่บคำที่สิบ สิบเอ็ดคำแล้วพี่น้องค่ะไผนับได้แน่ว่าแอลบอกคำว่าแซ่บนี่จะคำตั้งแต่จบคลิปพี่น้อง
อืม
อ่ะสำหรับมื้อนี้นะคะพี่น้องค่ะเฮาสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว
ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะมาสวัสดีครับนะครับ
ครับสวัสดีครับ
มามาแล้วมาสวัสดีครับกัน บ๊ายบาย <laughs>